คุณเดาได้ไหมว่ามีทฤษฎีเกี่ยวกับการจมของไททานิกมากแค่ไหน ใช่ เยอะมากเลย รวมถึงทฤษฎีของผมเองที่ผมจะมาแบ่งปันกับคุณในวันนี้ จากนั้นคุณก็ตัดสินใจได้ว่าทฤษฎีไหนที่คุณคิดว่าใช่ที่สุด ทฤษฎีแรกของเหตุการณ์ก็คือ ทฤษฎีชิ้นเดียว มันง่ายมาก และโดยพื้นฐานแล้วอ้างว่าการจมเกิดขึ้นโดยไม่มีการแตกหัก สองนาฬิกาสิบห้านาที เรือชนกับภูเขาน้ำแข็ง สองนาฬิกาสิบแปดนาที ไฟดับลง เรือทำมุม สี่สิบห้า องศา จากนั้นก็เริ่มดิ่งลงสู่ความลึกของมหาสมุทรอย่างรวดเร็ว สองนาฬิกายี่สิบนาที แค่สามนาทีต่อมา เรือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic ก็จมหายไปใต้พื้นผิวมหาสมุทรโดยสมบูรณ์ เรือไม่ได้แตกหัก แค่จมลงไปทั้งลำ แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เรือไททานิกไม่เพียงแต่เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาอีกด้วย ยากที่จะเชื่อว่าเรือที่หนักขนาดนี้จะจมโดยที่ไม่แตกหักได้ ก็แค่มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ก็นะ คุณตำหนิคนคิดทฤษฎีไม่ได้ ก่อนที่เราจะพบซากเรือก็ไม่มีทฤษฎีอื่นแล้ว เดี๋ยวก่อน หรือมีกันนะ วันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดภัยพิบัติ ผู้รอดชีวิตให้สัมภาษณ์ พวกเขาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และบางคนก็อ้างว่าเรือแตกเป็นสองท่อนเมื่อถูกน้ำท่วม ตัวอย่างเช่น แจ็คเทเยอร์ เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี กล่าวถึงเหตุการณ์ขณะกำลังจมที่เขาจำได้ และ แอล ดี สกิสมอนก็วาดภาพร่างตามคำอธิบายของเขา ภาพแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเรือหักครึ่ง แต่ไม่มีใครเชื่อแจ็ค พยานคนอื่นๆก็ไม่มีหลักฐาน เพราะงั้นจึงไม่ค่อยมีใครเชื่อคำกล่าวอ้างของพวกเขา แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป นั่นคือตอนที่โรเบิร์ต บัลลาร์ดพบซากเรือไททานิกในส่วนลึกของมหาสมุทร เมื่อผู้คนเห็นซากเรือ ก็เห็นได้ชัดเจนว่าแจ็คและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆพูดถูก เรือไททานิกหักเป็นสองท่อนเมื่อจมลง ถึงเวลาแล้วสำหรับทฤษฎีใหม่ สองนาฬิกาสิบห้านาที กระดูกงูแตก กราบขวาเรือเอนและตัวเรือก็เอนเอียง สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ส่วนห้องครัวแตกออก หอคอยเอนลงทันทีภายใต้น้ำหนักของมันเอง ไฟดับลง ท้ายเรือชี้ฟ้า หัวเรือหักแล้วเริ่มจม ท้ายเรือแทบจะยึดอยู่กับกราบขวาของโครงสร้างส่วนเสริมท้ายเรือไม่อยู่ ส่วนท้ายเรือก็ค่อยๆจมลงอีกครั้ง มันลอยขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายและหมุนเป็นครึ่งวงกลมขณะที่มันจมลง ฟังดูน่าเชื่อทีเดียวใช่ไหมล่ะ แต่ผู้คนเริ่มพบช่องโหว่ในทฤษฎีนี้ ตัวอย่างเช่น เรือไททานิกเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ในมุมสูงแบบนี้ไม่ได้แน่ การแตกหักจะต้องเริ่มต้นเร็วกว่านี้มาก นี่หมายความว่ายังต้องทำการวิจัยและคาดเดากันต่อไปอีกมาก เพราะงั้นผู้คนจึงเริ่มคิดสถานการณ์ที่เป็นไปได้ของตนเอง มาดูทฤษฎีที่ไม่มีใครชอบกันไหม ตามทฤษฎีแตกหักแรก เรือไททานิกทำมุมสูง และน้ำหนักของท้ายเรือก็ไม่มีที่รองรับ ทำให้เรือแตกจากบนลงล่าง แต่มันเป็นไปไม่ได้ตามหลักฟิสิกส์ มีทฤษฎีอื่นอีกไหม ในปี สองพันหก โรเจอร์ลอง สถาปนิกกองทัพเรือตัดสินใจค้นคว้าสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎี วี สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที การแตกหักเริ่มต้นที่มุมตื้น อย่างน้อยถึง สิบเอ็ด องศา โครงสร้างส่วนบนพังแล้วเริ่มแตกร้าวในขณะนี้มีแค่ฐานคู่ด้านล่างเท่านั้นที่ยึดเรือไททานิกไว้ด้วยกันแต่มันเริ่มเอนภายใต้ความกดดันที่ทำให้เรือพังน้ำไหลผ่านรอยแตกมันเพิ่มน้ำหนักระหว่างสองส่วนทำให้เรือไททานิกเอนไปทางอื่นและทำให้มีรูปร่างคล้ายกับตัวอักษร วี ชั้นบนพังแหลกและงอเข้าหากันหัวเรืออยู่ด้านล่างและท้ายเรือจะจมลงท้ายสุดทฤษฎีนี้ถูกหักล้างหลายครั้งแล้วโรเจอร์ลองเชื่อเช่นนั้นเพราะขอบที่หักของชั้นบนในส่วนหัวเรือของเรือไททานิกนั้นแหลกและเละละเอียดทั้งหมด แต่เราได้เรียนรู้ว่ามันเกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดของไฮดรอลิกซึ่งเป็นแรงของน้ำที่กระแทกเข้ากับดาดฟ้าในขณะที่เรือไททานิกกระแทกพื้นมหาสมุทร ทฤษฎี V-break อีกทฤษฎีระบุว่าท้ายเรือโผล่ขึ้นมาจากน้ำหลังจากหักทฤษฎีนี้ส่วนใหญ่มาจากอดีตผู้คลั่งไคล้เรือไททานิกคนหนึ่งแต่ทฤษฎีนี้ไม่เพียงแต่ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นไปไม่ได้เท่านั้นเนื่องจากมวลอันน่าเหลือเชื่อของท้ายเรือมันยังได้รับแรงบันดาลใจจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอีกด้วยจำแจ็คเทเยอร์ได้ไหมมันมาจากภาพร่างของเขาและคำพูดของผู้โดยสารหลายคนแต่ความจริงก็คือไม่มีใครเคยเห็นเรือไททานิกจมแบบนี้มาก่อนแจ็คเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าภาพร่างไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นจริงๆเลยมันวาดโดยผู้โดยสารบนคาร์พาเทียซึ่งเป็นเรือที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากไททานิกและเข้ามาช่วยเหลือซึ่งใช้เป็นหลักฐานไม่ได้เมื่อเรารู้เรื่องนี้แล้วเรามาดูทฤษฎีที่คนส่วนใหญ่เชื่อกัน ใครจะไม่เคยดูหนังในตำนานเรื่องไททานิกบ้างมันกลายเป็นหนังเด่นในพิธีมอบรางวัลออสการ์ครั้งที่เจ็ดสิบได้รับเสนอชื่อและได้รางวัลแล้วก็สมควรได้รับด้วย แต่คุณรู้ไหมว่าเจมส์คาเมรอนสนใจเรือไททานิกมาหลายปีและศึกษาประวัติของเรือหนังสือและงานวิจัยของเขามีรายละเอียดมากและเขาก็ยังมีเหตุการณ์ในเวอร์ชันของเขาเองอีกด้วย เรียกว่าทฤษฎี Banana Split และนี่คือสิ่งที่คุณเห็นในภาพยนตร์ มันเป็นแบบนี้เรือไททานิกทำมุม ยี่สิบสาม องศาและหักไปจนถึงกระดูกงูด้านล่างสองชั้นทำหน้าที่เป็นบานพับเมื่อท้ายเรือจมเมื่อฐานสองชั้นพังหัวเรือและท้ายเรือก็แยกออกจากกันท้ายเรือเริ่มจมดิ่งในแนวตั้งจากนั้นเริ่มดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ที่สุดพอๆกับทฤษฎีของรอยเมนกอตเดี๋ยวนะใครคือรอยเมนกอตล่ะ รอยเมนกอตเป็นวิศวกรที่ได้คิดค้นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนั้น สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีไฟดับบนไททานิกขณะเรือทำมุม ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาทันใดนั้นเรือก็หักเป็นสองท่อนแถวแถวปล่องที่สามมันทำให้ท้ายเรือจมลงไปในน้ำกระดูกงูพังก่อนกลางลำและลำเรือส่วนล่างถูกกระแทกและแตกออกจากกันน้ำซัดเข้ามาที่หัวเรือและท้ายเรือผ่านรอยแตกขนาดใหญ่ทำให้ส่วนหัวเรือจมอยู่ใต้คลื่น ท้ายเรือยกขึ้นเป็นมุม เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ องศา แล้วก็จมลงเช่นกัน ทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะเข้าท่าที่สุด แต่มันก็ค่อนข้างขัดแย้ง ผู้รอดชีวิตที่เห็นการแตกระบุว่า ท้ายเรือเอนไปและหัวเรือจมหายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ทฤษฎีของเมนกอตขัดแย้งกับข้อความดังกล่าว ในขณะที่ทฤษฎีของเจมส์คาเมรอนมีเรื่องนี้อยู่ด้วย คุณคิดอย่างที่ผมคิดไหม ผมว่าความจริงจะต้องอยู่ตรงกลางแน่ๆ ตามที่ได้สัญญาไว้ ผมจะนำเสนอเหตุการณ์ในเวอร์ชันของผมบ้าง มันไม่ใช่ทฤษฎีของผมจริงๆหรอก มันเป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างทฤษฎีของรอยเมนกอตกับเจมส์คาเมรอน ผมเชื่อว่าเจมส์คาเมรอนพูดถูกเกี่ยวกับการแตก สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เรืออยู่ในมุมสูง ไฟดับลง จากนั้นก็หักเป็นสองท่อน ท้ายเรือจม ฐานสองชั้นยังคงติดอยู่กับท้ายเรือประมาณหนึ่งนาที เมื่อฐานสองชั้นพัง ทั้งสองส่วนก็แยกออกจากกันและท้ายเรือก็จมลงไป จากนั้นอย่างที่เมนกอดพูด ท้ายเรือยกขึ้นในมุมสูง จากนั้นมันก็จะเริ่มจมลงในแนวดิ่ง มันอาจจะเกิดขึ้นจริงเพราะผู้รอดชีวิตระบุว่า เขาได้เห็นการหักอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องเห็นได้ชัดและพวกเขายังเห็นท้ายเรือค้างอยู่ในอากาศแนวดิ่งเป็นเวลานานพอ อาจจะไม่กี่นาทีก่อนที่จะหายไป แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ไม่ว่าเรือไททานิกจะแตกและจมลงอย่างไร มันก็ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ มันเป็นเวลา หนึ่งร้อยสิบ ปีแล้วที่เรือไททานิกชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งและจมลง คุณรู้ไหมว่าในปี สองพันยี่สิบสอง บริษัท Blue Star Line กำลังดำเนินการสร้างเรือไททานิกจำลองให้เสร็จสิ้น และตั้งชื่อว่าเรือไททานิกสอง เรือลำนี้จะถูกส่งแล่นไปตามเส้นทางเดียวกันกับผู้โดยสาร สองพันสี่ร้อย คน หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับพวกเขานะ